โอ้ย ง่วงแท้เนาะบ่ายแล้วเนาะ มาง่วงแท้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ได้เวลาแล้วเนาะบ่ายแล้วเนาะไปหาแนวแก้ง่วงกินกันดีกว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้เวลาแล้วบ่ายกว่าๆแล้วนี่เนาะ ไปไปไป สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอีหล่าฟ้าพาจ๊วดเนาะมื้อนี้เนาะ ได้แนวกินกลางเว็น ของแก้ส้มแก้เปรี้ยวแก้ง่วงเวลาเฮ็ดงานน่ะบ่ายๆมันก็สิง่วงแนวนี้ล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดก็เป็นเนาะแม่นบ่หรือเป็นแต่อีหล่าฟ้าผู้เดียว <laughs> ได้ละค่ะได้ละค่ะได้ละค่ะเบิ่งเบิ่งค่ะเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ลาบบักต้องค่ะบ้านเฮาเอิ้นบักต้องเนาะหรือว่าทั่วไปก็เอิ้นบักกระท้อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ค่ะมาแซ่บนำกันเนาะ แซ่บๆนัวๆเนาะมื้อนี้เนาะป๊าด จวดๆนำกันมาพ่อแม่พี่น้องเอาแล้วเนาะเบิดอย่าสว่ากันเด้อเนาะของมักของโปรดเนาะป๊าด โอ้ย อยากหลายก็ต้องไปปีนเองค่ะปีนสดๆร้อนๆจากต้นเมื่อกี้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งนะโอ้ยตาย หวานอีหลีค่ะ แซ่บ หอมแก้เค็ดแข้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แซ่บอีหลี ชื่น ตาที่สะลึมสะลือเบิกบานเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตากะตีอยู่แล้วเนาะแฮงง่วงนี่แนมบ่เห็นตาเลย ได้บักต้องมา สุดยอดอีหลีค่ะ ใหญ่ๆสดๆจากต้นค่ะ ของปลูกเองค่ะอยากกินก็ต้องปลูกเองเนาะ แซ่บอีหลีค่ะ มีอรรถรสในการกินมาก เข็ดแข้ว เปรี้ยวก็เปรี้ยว ตาส่วงเลยค่ะ เฮ็ดงานได้แล้วล่ะบาดนี้เนาะ มาเด้อ ผู้ใดง่วงก็มากินนำอีหล่าฟ้าเด้อค่ะ โดนๆ ได้พ้อเนาะ บักกระท้อนปลูกมาหลายปีแล้ว เนื้อเป็นเนื้อค่ะ บักกระท้อนปุยฝ้ายเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง นัวๆ เด้อค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ คันผู้ใดอยากกินก็มาเด้อค่ะ พิกัดใต้คอมเมนต์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อีหล่าฟ้าแหน่เด้อ ตอนนี้บ่มีไผมาคอมเมนต์อีหล่าเลย ว่าอยากให้กินอีหยังเนาะ โอ้ย เอาล่ะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ได้กระท้อนแล้วเนาะ มื้อนี้ตาส่วงบะส่วงบะ ตาชื่นตาบานล่ะค่ะ เฮ็ดงานได้แล้วเนาะค่ะ อีหล่าฟ้าก็ขอลาไปก่อนเนาะ มื้อนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอีหล่าฟ้าแหน่เด้อค่ะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย